สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพงสู่คู่สู่คน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง ยามเช้าๆ แต่ว่าแดด โอ้ย แดดออกเร็วอีหลีพี่น้องเอ้ย ตอนนี้มันก็ 6 โมงเช้า แดดออกปานเที่ยง มื้อนี้น้ำหมอกตก แดดออก ซ้ำสิฮ้อนพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้ก็เกี่ยวข้าวคือเก่าพี่น้อง พู้น เกี่ยวก่อนเลยทางลุ่ม ป้ากับสาวจ่อยลุยก่อนเลย เฮาก็เอางัวเอาควายออกแล้ว คือว่ายังบ่มีไผมา บ่ได้ เพราะว่าเกี่ยวแล้วทางลุ่ม มื้อนี้ข้าวสุกเฮาที่เฮาสิเกี่ยวก็น่าสินี่เนาะ 1 ไฮ่ 2 ไฮ่ 3 4 5 ไฮ่ 6 7 8 9 9 ไฮ่เคิ่ง วานนี้บ่แล้วไฮ่หนึ่ง 9 ไฮ่เคิ่งพี่น้อง หรืออาจสิบ่ฮอดบางทีเนาะ เพราะว่าอันนี้มันก็ยังบ่ได้สุกพอปานใดซ้ำ สิเกี่ยวอยู่บ่เนาะ ใบมันยังบ่ขอบปานใด ถ้าเบิ่งสวยๆ คันสวยๆอาจสิสุก ตอนนี้มันยังบ่ทันสุกปานใด นี่ยังเขียวๆอยู่ โอ้ย น้ำหมอกแฮงอีหลีหลอ สังเกตเบิ่งในยอดข้าวพี่น้อง นี่พี่น้อง น้ำหมอกตกแฮงอีหลีหลอ ย่างไปนี่จนเปียกเมิดเลยเด้ โอ้ย ป๊าด ตรงนี้ โอ้ มีแต่น้ำหมอกเลย เย็นขนาดตื่นมายามเช้า แกงน้ำหมอกจนเปียก นี่แหละบรรยากาศยามเช้าๆบ้านเฮา ตอนเช้าน่ะหนาว ตอนสวยน่ะ โอ้ย ฮ้อน คันน้ำหมอกตกแฮงแนวนี้ สวยมาน่ะแดดเป็นแดด ฮ้อนเป็นฮ้อน สาวจ่อยกับป้าจัดก่อนล่ะ เหมือนฟ้าด่างเห็ดปวกออกบ่เนาะ โอ้ เห็ดปวกหรือเห็ดขาวออกเนาะ
แม่นลายปลาบ่
ลายปลาขึ้นบ่ป้า
ลายปลาขึ้นจ้า
อาจสิแม่นอยู่ ปลาของเนาะ ปลาของขึ้น โอ้ย น้ำหมอกแฮงอีหลีเนาะ โพดอีหลี มื้อแลงนี่ มื้อสวยนี่ซ้ำสิฮ้อน คันน้ำหมอกตกนี่ซ้ำสิแดด ซ้ำสิฮ้อน
สบายดีพี่น้อง
สาวจ่อยกับป้ามาลุยแต่เช้าเลย ซ้ำสิฮ้อนนะ คันวิดไฮ่นี้ก็ไคอยู่ ไฮ่นี้น่าสิเที่ยงพอดีบ่จัก
จังว่าเด้
เข้าไปทางใน <laughs> มีแต่หญ้า ทางนี้น่ะบ่มีปานใดหญ้า
สงสัยสิเป็นเที่ยงนี่อะไร
<laughs> โอ้เนาะ ต้นข้าวถี่เติบแถวนี้ หนาตึ๊บเลย
สาวจ่อยว่าคือบ่เกี่ยวให้เฮาเกี่ยววานนี่เฮ้ย ให้มันได้ บ่ว่ะ เกี่ยวยามใดก็ได้ โตมันบ่มีหญ้าเนาะ
เอาไฮ่มีหญ้าก่อนบ่ป้า เอาไฮ่มีหญ้าก่อนพี่น้องเอ้ย ป้าเรา
ป้ามีแต่น้ำ
เออ มีแต่น้ำ น้ำหมอกแฮง
บ่นักข้าวดอก นักน้ำเลย
เอ้ย ข้อยก็ว่าแนวนั้นแหละ บ่แม่นนักข้าวพี่น้อง
เปียกเปียก
นักน้ำ สาวจ่อยเพิ่นว่า
ไฮ่ครอบแล้ว ไฮ่ใหญ่เจ้าเอ้ย ไฮ่ใหญ่แท้มีหญ้าพร้อม
เป็นตาอยากขันอยู่เด้ไฮ่นี่ก็ได้ น้ำมันบ่ทั่วทางกลาง ให้มันเป็นไฮ่น้อยซะ
ดูแล้วมันเอาดินมา
เออ มันเอาดิน เพราะว่ามันไปคูนกลาง
เกี่ยวเฮาจักคนอาอ้อยใส่ลูก
กระเป๋าได้อยู่ใส่
กะสิอยู่นี่ตะเกียวมีอยู่ 2 4 6 8 9 อัน
แปดมือได้สิ
มีเก้าอัน
ไม่ขับบาดมือ
มาเบิ่งเอาเลย เลือกเอาดีๆเด้อไผเอาหน้าใด <laughs> เห็นบ่ มันก็สิอยู่ในหั้นแหล้วข้อยว่า
มันไม่มีสักอัน
อ้าว พอมันไปอยู่ไส ไผเกี่ยวซะวานนี่
เกี่ยวนะป้าปล่อยนะกระตาเป้น่ะสามดวงได้
เออ จังว่าบ่ได้เอากระตาปี เอาในนี่แหละ
แล้วก่อนมันได้จังหาเอา
เอานี่แหละ
ป้าปล่อยนะกระตาเป้น่ะสามดวง
เพราะว่าบ่ เห็นแต่ในกระสอบกระพายมาเลย
เกี่ยวข้าวว่าเพิ่มมา
ว่าโอ้เนาะ คันแม่นเฮาบ่ทันเกี่ยวจักอาทิตย์หนึ่งจั่งเกี่ยว น่าสิได้เกี่ยวเทื่อเดียวเนาะ อันนี้เทิงๆนะมันบ่ได้เกี่ยวดอก มันยังเขียวอีหลี
มัน
มันงาม
มันก็บ่เฮิงดอก มันแดดอยู่แน่นี่
มันแดดมันลมเนาะป้าเนาะ แดด คันแดดก็แดดอีหลีเนาะ คันลมก็ลมจนว่าสิปลิว
ลมบ่เลย
อิหยังซะจอย
ให้ลูกค้าลมบ่เลยนะ
ให้ลูกค้านี่ไส
คอยลมมากินหญ้า
เออ ควายพาวานนี่
บ่กิน
เต็มอยู่
เห็นอีจ่อยย่างไล่ควาย
มันบ่กินดอกข้าวนะ
อ้าว
แต่ว่ามันลงไปพากินหญ้า
เออ
แถวแคมมันน่ะ
หญ้า หญ้า คือบ่ดับบ่หญ้าเนาะ
บ่ดับแล้ว มันบ่แม่นแนวดับ
คือสัญญาณนี่แหละ
มันดับงัวควายแล้วจะกินหญ้า
บ่ว่า
<laughs> ก็สิได้หาปลูกหญ้าให้ควายอีกเนาะ
กินน้ำอิ่มบ่
ในน้ำมีหญ้า เขาก็ยังว่า <laughs> เออ ในดินมีหญ้า
ปั้นจนได้ สุดท้ายมันเสียไปเกี่ยวขายำพอแรกบอกเลยว่า เสียบ่ปวดหาแท้เดี๋ยวนี้ คืออะไรคนยังบ่แล้วบ่ บ่แล้ว ปวดหญ้าว่า
ว่าคันข้าวสุกมันก็แล้วไปแล้วแหละ
โอ้ย วานนี้หญ้าก็บ่ได้ปานใด มื้อนี้แหละสิหญ้า เพราะว่าไฮ่นี่แหละ ไฮ่เกี่ยวอยู่นี่ โอ้ยแต่ปีแล้วหญ้าหลายกว่านี้ยังแล้วเนาะ อันนี้ลำละไฮ่
หญ้าว่า
ปีแล้วนี่ไฮ่นี่ก็หญ้าเต็มอยู่ได๋ มีคู่ไฮ่ ปีแล้วนี่
ไฮ่ช่องไฮ่ ปีแล้วนี่ก็เบิดทุ่ง
ก็ยังแล้ว บ่ว่าท่งเฮาบ่ว่าท่งป้า อีหยังซะเอื้อย
เว้าเรื่องความหน้า
ข้าวนะ
แม่
หนักน้ำหรือหนักข้าวนี่
ทั้งนาทั้งนาน้ำ
<laughs>
น้ำหมอกน้ำค้างอะ
น้ำหมอกเด้
เออ น้ำหมอก มันหมดแล้วแหละฝนน่ะ พายุน้ำหมอกนี่แหละ
ฝนไปจังซี่กะได้กะเด้อ
นี่พี่น้อง หนาตึ๊บเลยข้าวเฮาก็ได้
หนาตึ๊บเลยพี่น้องเอ้ย
พอดีสุก พอดีเป็นน้ำหนักส่ำนี้
แม่น พอดีได้น้ำหนัก ตัวนี้ก็แบบมันสิก้อยนะ มันสิเบา
แม่น
เพราะมันตำคือตะกี้ก็พอดีเป็นเม็ด
แม่นป้า
แม่น พอดีเป็นเม็ด
คันนั้นสุกหลายตำแล้วมันแตกเนาะ มันมุ่น
มันมุ่น
อันนี้พอดีมันเหนียวน่ะนะ พอดีเม็ดเหนียว
พอดีได้ข้าวส่ำนี้นะ แบบน้ำหนักเต็ม
น้ำหนักมันบ่ลดเนาะ
แม่น เต็มหมากเต็มหน่วย โอ้ย ว่าง่ายก็ได้
ไฮ่เดียวนี่สงสัยรถไถหนึ่งย่านบ่หมดอยู่
บ่เบิดดอก
ไถเป็นก็เบิด
เออ คันใช้เป็นนั่น แต่ว่ามันหลายอีหลีได๋ คิดว่าน่าสิหลายอีหลี เพราะว่าหนาขนาดเลย ไปแล้วพี่น้อง ขอบใจสู่คู่สู่คนที่เข้ามาเบิ่งเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่า สบายดี
มักแนวนี้แหละเกี่ยว